สวัสดีค่ะ เสาวนี Property วันนี้พาไปดูบ้านที่ระยองนะคะ สองหลังที่สร้างเสร็จแล้ว เพิ่งจะเสร็จเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจองไปแล้วหนึ่งหลังนะคะ เลยแค่หลังเดียวค่ะ นี่ อันนี้ก็คือหลัง หลังนี้จองไปแล้วนะคะ เหลือหลังข้างๆ ก็คือเหลือหลัง เหลือแค่หลังนี้ค่ะ บ้านสองหลังนี้ ห้าสิบ ตารางวาทั้งคู่นะคะ อยู่ที่ตำบลตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ อยู่ในตัวเมืองแต่พื้นที่สงบเงียบนะคะ เสาไฟฟ้าต้นนั้นเดี๋ยวเราจะทำการย้ายให้นะคะ เอาละค่ะ เข้ามาดูหลังที่หลังแรก อันนี้ก็คือหลังที่ยังไม่มีคนจองนะคะ แต่ว่ามีคนกู้ไปแล้วสามคน แต่ว่าไม่ผ่านค่ะ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้นะคะ ห้าสิบ ตารางวา หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ พื้นที่เหลือเฟือติดกับธรรมชาติใกล้เซ็นทรัลพลาซ่า ใกล้โรงพยาบาลศรีระยอง ใกล้ตลาดสดศรีระยอง ใกล้กับหาดแสงจันทร์นะคะ ทะเลระยอง และก็ไม่ไกลจากสวนสน ก็คือที่นี่ใกล้ที่เที่ยว ใกล้ห้าง ใกล้โรงเรียน ใกล้เส้นสุขุมวิทที่มีแต่ของอร่อยค่ะ โรงจอดรถที่เห็นนั้นบรรจุได้มากกว่าสองคันนะคะ เหลือเฟือจริงๆ พื้นที่ด้านหลังก็เหลืออีกเช่นกัน เอาไว้ให้กับลูกค้าได้ต่อเติมค่ะ สองหลังนี้ ห้าสิบ ตารางวา หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตร พื้นที่เหลือเฟือ ลูกค้ามาดูและต่างบอกว่าใหญ่ที่สุดในที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในบ้านสามห้องนอนนี้ที่นี่ใหญ่มากค่ะ พื้นที่ด้านหลังเหลือนะคะ สาม ประมาณ สี่ เมตร และความยาวประมาณ สิบเอ็ด เมตรค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เอาไว้ให้สำหรับลูกค้าได้ต่อเติมทำครัวเพิ่ม หรือว่าจะทำเป็นที่ซักล้างก็ได้ค่ะ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ และผนังด้านหลังนะคะ เชื่อมต่อกับโครงการข้างๆ ความยาว สอง เมตรค่ะ มีน้ำมีไฟพร้อมหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ลูกค้าไปก่อนค่ะ และก็มีบ้านเลขที่แล้วนะคะ บ้านฝั่งซ้าย บ้านฝั่งขวานั้นเลขที่ สี่ทับหกสิบ บ้านฝั่งซ้ายมือที่เห็นนั้นเลขที่ สี่ทับหกสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้คือบ้าน สี่ทับหกสิบ นะคะ ที่ยังมีให้จองอยู่อีกหนึ่งหลังก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ ครัวเป็นรูปตัว L นะคะ เชื่อมต่อกับห้องรับแขกเป็นครัวแบบทันสมัย บ้านสไตล์ Temporary นะคะ สีเป็นสีขาวควันบุหรี่ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะคะ สังเกตได้ว่ากล่องไฟก็ยังมีพลาสติกหุ้มเลยมันใหม่จริงๆค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟให้ดูแล้ววิ่ง ฝ้าเพดานหลุมสี่เหลี่ยมนะคะ และก็มีไฟที่ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ราคาไฟที่ติดเพิ่มมาให้ลูกค้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และนี่ก็คือ พล็อปของเรา ก็ทำการบ้านมาเยอะนะคะ อยากให้ลูกค้าได้บ้านที่ดี วัสดุที่ดีและนี่ก็คือสายมูค่ะ เห็นค้อนไหมคะ มันเป็นความลับที่บอกลูกค้าไม่ได้ค่ะ บ้านหลังนี้ผ่านการมูมาแล้ว สามครั้งนะคะ ครั้งแรกเป็นพระครั้งที่สอง เชิญพราหมณ์มาจากโคราชนะคะ ก็มีสินแสทั้งหมดสามคนค่ะ เพื่ออะไรคะ มันเป็นโครงการแรกแล้วเราอยากสร้างให้มันดีให้มันปังนะคะ แล้วก็ไร้อาถรรพ์ต่างๆค่ะ โอ้สายมูต้องเข้าแล้วนะคะ ลานจอดรถอันกว้างของเรานะคะ พื้นที่ด้านขวานะคะ เดินออกไปหนึ่งนาทีนั้นก็จะถึงสวนสุขภาพหนองอ้อนะคะ และมีฟิตเนสค่ะ ด้านหน้าติดกับธรรมชาติ และก็มีสนามหญ้าให้ทุกคนนะคะ ปลูกเอาไว้ตั้งแต่บ้านยังไม่เสร็จ ตอนนี้สนามหญ้าพร้อมให้คุณมานั่งปิ้งย่างบาร์บีคิวแล้วนะคะ ออกแบบโรงรถให้ทันสมัยด้วย เสาที่มีความกว้างเมตรครึ่งค่ะ และก็นี่ค่ะ ด้านในมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ห้องแรกดีปอจะพาไปดูนะคะ ห้องนี้จะเชื่อมต่อกับด้านหน้าค่ะ มองออกไปถ้านอนห้องนี้ก็จะเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของบ้าน ผู้เป็นใหญ่ในบ้านค่ะ แล้วก็เปิดออกมาก็เจอธรรมชาติ จะมีเสียงนกร้องจิบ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 ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นทุกวันนะคะ มาอยู่ดูเลยล่ะค่ะ เวลาฝนตกนี่จะเห็นน้ำไหล มองแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ ขนาดของห้องก็คือสามคูณสี่นะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ เอาละ เวลาเปิดห้องนี้มาเจอนั่น ห้องรับแขกนะคะ จะวางทีวีไว้ตรงไหนดี เตรียมตัวดูไว้ได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตร ราคาแค่ สองล้านหนึ่งในตอนนี้นะคะ ขายเท่าราคาประเมินค่ะ เพราะว่าเราอยากจะไปทำโครงการอื่นแล้วนะคะ อันนี้ในส่วนห้องน้ำ ตารางนี่จะทำให้ห้องน้ำของคุณดูกว้างยาวขึ้นค่ะ ด้วยโทนสีแบบว่าเรียบง่ายเลยนะคะ เข้ามาแล้วไม่ต้องคิดมาก โทนสีเทาขาว เทาขาวค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ห้องน้ำมีความสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์พร้อมที่จะใช้งานแล้วมีน้ำมีไฟหมดแล้วนะคะ นี่คือห้องนอนห้องที่สองนะคะ ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่กว้าง ด้านข้างนะคะ ที่เราสร้างบ้านอยู่ เจ็ดสิบ ตารางเมตร เอ้ย เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ จนถึงต้นกล้วยตรงนั้นเลยนะคะ เจ็ดสิบ ตารางวา สร้างบ้านก็จะใหญ่กว่านี้ ตรงนี้มัน ห้าสิบ ตารางวา อันนี้ค่ะ วิวทิวทัศน์ดีไหมคะ ให้ดูความกว้างของบ้านนะคะ เดินวนไปวนมา เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังที่สองนะคะ ที่ตอนนี้มีผู้ยื่นจองแล้วนะคะ พอขายไปได้สักพักก็จะมีเอเจนต์ค่ะ เอเจนต์เข้ามาเสนอตัว ปิดการขายภายในสามเดือนนะคะ ซึ่งเราก็ช่วยเขาขายด้วย ก็คือนี่ค่ะ อันนี้ก็คือฝีมือเอเจนต์ของเราที่ปิดป้ายไว้นะคะ ไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขายเก่งค่ะ เสาไฟฟ้าที่เห็นนี่ย้ายให้นะคะ เพื่อปรับฮวงจุ้ยให้กับลูกค้า แต่รอลูกค้ามาอยู่ก่อนนะคะ วางเงินวางไว้ก็จะย้ายให้ราคา เจ็ดหมื่น ในการย้ายเสาไฟ แต่ก็ทำให้ไม่คิดเพิ่มนะคะ ทำให้เลย เรื่องปรับฮวงจุ้ยนี่เป็นเรื่องของเราเลยนะคะ ก็คือเรื่องฮวงจุ้ยสายมือกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะคะ ทำบุญมาไม่รู้กี่วัดแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือบ้านหลังนี้นะคะ ที่มีคนจอง มากี่คนก็จะมาดูแต่บ้านหลังนี้นะคะ แต่บ้านหลังนั้นก็สวยได้ไม่แพ้กัน บ้านหลังนี้ พอมาสร้างหลังที่สองเนี่ยก็เริ่มรู้จักงานศิลปะมากขึ้นค่ะ ได้เอาศิลปะที่เรามีที่เราร่ำเรียนมาเอามาใช้นะคะ ในอย่างเช่นในผนังโรงครัว อ่ะ เราก็ทำกระเบื้องให้มันดูอาร์ตอาร์ตหน่อยนะคะ โดยการผสมลายสีขาว สีดำ สีลายเส้นอะไรลงไปนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L เช่นกันค่ะ แล้วก็ตู้นี้เราให้ฟรีไปเลยนะคะ ให้มันครบครัน ที่ว่า อ่า อยู่ในบ้านนี้ พร้อมที่จะทำครัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ความกว้างเท่ากันทั้งสองหลังนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตร ใครซื้อไปถือว่าได้กำไรนะคะ อย่างเช่น คุณลงทุนซื้อไป สองล้านหนึ่ง แต่คุณขาย สองล้านห้า กำไร สี่แสนบาทค่ะ บอกได้เลย เพราะเขาขายกัน สองล้านห้า แต่อยากให้ขายไวไงคะ ก็เลย นั่นแหละ เปิดได้สองวันมาเลย นี่ค่ะ พื้นกระเบื้องหลังนี้เป็นสีเทาลายเส้นนะคะ ลายหินอ่อน แล้วก็ไฟเหมือนกันค่ะ แต่มีซาลาเปาเพิ่มมาหนึ่งดวงนะคะ แล้วก็นี่ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำเช่นกัน แต่บ้านหลังนี้คือ มีห้องน้ำในตัว อ่า และประตูห้องน้ำนี่ก็เป็นบานเลื่อนกระจกนะคะ จุดตรงนี้ก็คือจุดรวมของโชคลาภนะคะ อยู่ในห้องโถงค่ะ บ้านหลังนี้ โชคลาภอยู่ในห้องโถง อืม ใครจะมาทำอะไรนี่ก็คือ อ่า เฮงเฮงปังปังแน่นอนค่ะ โอ้โห ไม่ได้ขายบ้านอย่างเดียวนะ ขายฮวงจุ้ยด้วย คือ อ่า ที่ตาขันนะคะ อ่า พูดใหม่ ตาขันระยอง อยู่ในตัวเมือง แล้วก็อยู่ใกล้กับห้าง แต่อยู่ในพื้นที่โซนสงบค่ะ ได้ละบ้านหลังนี้ไปคือได้กำไร ได้กำไรเลย ใครจะลงทุนหรือใครจะอยู่เอง วันหนึ่งอยากขายต่อก็คือได้กำไรแน่นอนค่ะ ทำไว้สำหรับให้ลูกค้าได้กำไร ทำในราคาขายส่ง โอ้โห สุดยอดไหม เอาละ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ นี่ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ก็คือแลจะแบบว่าเริ่มเลือกกระเบื้องเป็นแล้วไง พูดกันตรงๆนะ คนขายเนี่ย ไม่ไม่พูดอ้อมค้อม ไม่พูดให้แบบว่าลูกค้าคิดเยอะเลยอ่ะพอเริ่มเลือกกระเบื้องเป็นมันก็เลยเริ่มสวยเป็นลายเกล็ดเพชร เป็นไงพอเลือกเป็นลูกค้าก็เอาเลย <laughs> เอาหลังนี้แหละ นี่ค่ะ อ่ะฮะ สุขภัณฑ์ อันนี้ก็พื้นกระเบื้อง มันเหมือนกับว่าเราอยู่ได้อยู่ทะเลในโซนสีขาวเทา อันนี้คือห้องนอนภายภายในนี้ แล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ อ่ะฮะ ที่ทำกระจกบานเลื่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเพิ่มความกว้างของห้องน้ำค่ะ เอาละออกมาเจอครัวทันทีกินข้าวได้ทันทีแล้วก็อยู่ห้องรับแขก อืม อันนี้คือห้องน้ำห้องที่สองภายในบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้จะมีความกว้างมากกว่าที่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านสองหลังเนี้ยอยู่ในโซนที่เรียกว่าตาขัน เส้นนาตาขวัญ เชื่อมต่อกับสุขุมวิทที่มีหมูกระทะอร่อยอยู่หน้าปากซอยอะค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ไปเส้นสุขุมวิทก็จะมีส้มตำปักจัด อ่า แล้วก็จะมีซูกิชิ มีอะไรที่แบบว่าร้านเชอก็อร่อยนะคะ อาหารญี่ปุ่นหัวละเก้าร้อยกว่าบาท นี่บรรยากาศในยามฝนตกค่ะ ของอร่อยที่นี่เยอะมาก อยู่นี่ไม่มีวันเบื่อบอกได้เลยนะคะ เพราะนี่ก็เคย เอ่อ เวลามาคุมงานก่อสร้างนี่ก็จะทำตลอด มากินตลอดอ่ะ เออ กินจนอ้วนขึ้นห้ากิโลอะค่ะ เหลือเชื่อจริงๆ บรรยากาศตอนฝนตกที่บ้านนี้ และนี่ก็คือ เอ่อ เอามาลงทำไมคะเนี่ย อ๋อ ช่วงที่เราถ่าย prop วิดีโออะค่ะ นี่คือความพร้อมของเจ้าของนะคะ
ค่อยๆกล่อมท่านส่งไปเรื่อยๆแต่ต้องครับ
คนนี้นะคะวิ่งขายวิ่ง สร้างบ้านดูบ้านวิสายมูนะคะ
น้ำเนยใส่ลงไปค่อยๆใส่ลงไปนะครับ
ไม่มีติดขัด
ผึ้งน้ำเนยตามด้วยโยเกิร์ตครับ
มูเก่งจริงๆ
ลองเขย่าดูถ้าเขย่าแล้วเป็นน้ำนั่นคือนมถ้าเขย่าแล้วไม่ไม่มีน้ำคือโยเกิร์ต
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะได้บ้านหลังนี้ไปขอให้รวย ขอให้เฮงขอให้ปังทำอะไรขอให้เจริญนะคะ
ไม่หมดไม่เป็นไรครับ
กว่าจะมาเป็นบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราพาจะไปดูบรรยากาศนะคะ ที่ว่ากว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ นี่ก็คือคนเดิมค่ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง นี่ คุมงานเอง
ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อย คอยห้ำห้อง ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่ฮักมาไกลห่ เมืองหลวงคนเว้าว่าช่างแสนกว้าง กลัวจะหลงทางหลงคำว่าทำให้ช้ำใจ คอยจับฝ่ายผูกแขนแม่มัดข้อมือให้มีโชค วันที่ลูกนกต้องไปหากินเพียงเดียวได้ บ้าน เฮาคิดฮอดและใจมันหาย กอดกระเป๋าแนบกายก้าวลงรถไฟใจล้น ลาย กอทม หาเงินยากนัก เดินตามคนหูจัก เพิ่นพาไปสมัครงาน เงินเดือนสามพัน ลูกจ้างในห้องอาหารต้องล้างถ้วยล้างจานจนใบสุดท้ายค่อยได้นอน ยืนกอดลูกลงมองจากห้องหังน้อยแบ่งเช่า ดวงจันทร์ห่มหมอกหนาวเหมือนใจสาวนาพเนจร เจ้า นายใช้งานลูกจนลาอ่อน อยากขึ้นเมื่อบ้านดอนพักใจจนจนบนตักแม่
乱世骄傲的电脑，时光中不掉的冰化妆。青春都是你，成了我的山川流星。